กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองของรายการนะครับผมกับช่วงประตูสู่อาชีพ วันนี้มีอีกหนึ่งอาชีพมาฝากทุกคนนะครับจะน่าสนใจและน่าติดตามแค่ไหนไปชมพร้อมกันได้เลยครับ
ทุกโครงการก่อสร้างไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนทิ้งร่องรอยต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน สำหรับกรมชลประทาน ความสำเร็จของงานไม่ได้วัดเพียงจากโครงสร้างที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ยังรวมถึงการดูแลทุกชีวิตรอบข้างให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มขุดไปจนถึงวันสุดท้ายที่ส่งมอบงาน ทุกขั้นตอนต้องมีมาตรการลดผลกระทบที่ชัดเจนและเข้มงวด
ก็ในงานก่อสร้างของงานชลประทานโครงการชลประทานขนาดกลางนะครับ ประตูระบายน้ำบ้านวังจิก ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่อยู่ในแม่น้ำสายหลักนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำยม จะมีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อเป็นการศึกษาทั้งรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศนะครับ ในการศึกษาเพื่อให้ลดผลกระทบในส่วนของสิ่งแวดล้อมครับ
ทุกสภาพพื้นที่ที่เป็นท้องนา เมื่อการก่อสร้างเริ่มต้นขึ้น เครื่องมือเครื่องจักรรวมทั้งคนงานได้ถูกย้ายเข้ามาในพื้นที่ เพื่อการก่อสร้างโครงการ การเปลี่ยนแปลงพื้นที่จากสภาพเดิมย่อมเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กรมชลประทานจึงวางมาตรการเข้มงวด ทั้งรดน้ำเพื่อลดฝุ่น กำหนดเวลาเพื่อลดเสียง จัดการจราจร และการดูแลแรงงาน เพื่อให้โครงการดำเนินไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย
ในระหว่างงานก่อสร้างครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่จากการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝุ่นเสียงหรือว่าการสัญจรนะครับ ก็ในระหว่างดำเนินงานก่อสร้างก็จะมีมาตรการในการควบคุมฝุ่นละออง จากการลดน้ำและก็เสียงก็คือควบคุมเวลาในการทำงานครับ ก็ในงานก่อสร้างเองก็จะมีคนงานครับในการพักอาศัย เพราะว่าบางคนคือต้องย้ายที่อยู่มาจากที่อื่น เพื่อจะมาทำงานก่อสร้างนะครับ ในมาตรการของเราก็มีหนึ่งคือตู้ยาสามัญประจำบ้านนะครับ ที่คอยดูแลสองห้องน้ำตามสุขลักษณะนะครับ
นอกจากมาตรการต่างๆแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการเปิดเวที รับฟังความเห็นของประชาชนในพื้นที่ และการให้ข้อมูลรายละเอียดของโครงการ ตลอดระยะเวลาการก่อสร้าง เพราะเสียงของคนในพื้นที่ คือข้อมูลจริงที่สะท้อนปัญหาอย่างรอบด้าน การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ไม่เพียงช่วยหาทางออกที่เหมาะสมร่วมกัน แต่ยังสร้างความไว้วางใจ และทำให้ชุมชนรู้สึกว่าตนเองมีส่วนร่วมในทุกก้าวของโครงการ
คือปกติงานชลประทานเองเนี่ยเราทำงานกับพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะได้รับฟังความคิดเห็นจากเกษตรกรในพื้นที่หรือว่าผู้สัญจรนะครับเราก็รับฟังแล้วก็นำมาแก้ไขปรับปรุงกับผู้รับจ้างหรือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเพื่อลดผลกระทบให้กับประชาชนในพื้นที่ครับในความคิดของพี่นะครับก็ปัจจุบันงานก่อสร้างเนี่ยซึ่งอยู่ในเขตชุมชนมันมีความสำคัญในการประชาสัมพันธ์สื่อสารให้ราษฎรเข้าใจและเป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
เพราะการมีส่วนร่วมของประชาชนคือหัวใจสำคัญที่ทำให้โครงการไม่ใช่เพียงการก่อสร้าง แต่คือการสร้างความเชื่อมั่น เมื่อชาวบ้านได้มีโอกาสแสดงความเห็น ได้รับข้อมูลที่โปร่งใส และเห็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ความร่วมมือจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โครงการไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อชุมชนเพียงฝ่ายเดียว แต่คือสิ่งที่สร้างขึ้นร่วมกับชุมชนนำไปสู่ความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน และทำให้โครงการนั้นยั่งยืนได้อย่างแท้จริง
ในการก่อสร้างประตูระบายน้ำบ้านวังจิกแห่งนี้นะครับเป็นการก่อสร้างประตูระบายน้ำเพื่อเก็บกักน้ำไว้ในลำน้ำยมนะครับซึ่งปัญหาของลำลำน้ำยมคือไม่มีน้ำในฤดูแล้งนะครับประตูนี้จะช่วยในการเก็บกักน้ำในลำน้ำยมเนี่ยได้ถึงสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับให้ราษฎรในช่วงฤดูแล้งได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับ
เพราะการมีส่วนร่วมของประชาชนคือหัวใจสำคัญที่ทำให้โครงการไม่ใช่เพียงการก่อสร้าง แต่คือการสร้างความเชื่อมั่น เมื่อชาวบ้านได้มีโอกาสแสดงความเห็น ได้รับข้อมูลที่โปร่งใส และเห็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ความร่วมมือจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โครงการไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อชุมชนเพียงฝ่ายเดียว แต่คือสิ่งที่สร้างขึ้นร่วมกับชุมชนนำไปสู่ความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน และทำให้โครงการนั้นยั่งยืนได้อย่างแท้จริง มาตรการลดผลกระทบอาจดูเหมือนเพียงรายละเอียดเล็กๆในขั้นตอนก่อสร้าง แต่สำหรับกรมชลประทานนี่คือหัวใจที่ทำให้ทุกโครงการไม่เพียงแค่สร้างเสร็จ แต่เสร็จพร้อมรอยยิ้มของคนในพื้นที่ เพราะการก่อสร้างไม่ได้หมายถึงเพียงสิ่งปลูกสร้าง หากแต่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นและอนาคตที่ยั่งยืนไปพร้อมกัน